ครับ เนี่ยครับ มาถึงแยกตรงนี้แยกทางหลวงหมายเลข 2086 ตรงไปอำเภอค้อวัง เลี้ยวซ้ายอำเภอราศีสไลย เลี้ยวขวาไปอำเภอยางชุมน้อย แยกตรงนี้เขาเรียกว่าแยกดอกไม้งาม กับป้ายข้างหน้าเห็นป้ายแล้วนะครับ โอ้ย ใจชื้นขึ้นมาแล้ว ใจชื้นขึ้นมาแล้ว ถึงอำเภอค้อวังแล้ว ตรงแยกดอกไม้งามก็คือพอผ่านหน้าโรงพยาบาลราศีก็ข้ามทางรถไฟ พอข้ามทางรถไฟมาปุ๊บ ก็ตรงขวามือจะเป็นอะไรนะเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็ให้เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ ก็จะเป็นสะพานขาวนะครับ สะพานขาว แล้วก็พอเลยสะพานขาวมาก็ มาเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงไปทางตรงนี้แหละครับ ตรงไปค้อวัง ก็มาทางเส้นทางนี้ก็รู้สึกว่ามันจะ อ้อมนิดนึงนะ ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ ทางตั้งแต่ปางกู่มาฮะ โอ้โห 4 เลนวิ่งสบายสบายเลยนะครับ เส้นทางก็ให้รีวิวดูสองข้างถนน ถนนนี่ก็ยังเป็น2เลนสวนกันอยู่นะ ถนนก็จะเป็นถนนชนบทนะ ยังเป็น2เลนสวนกันอยู่ ข้างๆนี่เขาก็จะปลูกพวกต้นยูคาลิปตัสนะครับ ก็มองไปทางขวาไกลๆเห็นชาวนาเขาก็มีเผาฟางที่นาข้าวนะ น่าจะเป็นพวกนาเป็นนาปังนะฮะ เพราะแถวนี้เขาจะสูบน้ำ ขึ้นมาทำเนี่ย แล้วก็หว่านข้าว ทุกวันนี้จะเป็นนาหว่านหมดนะ ไม่มีนาดำแล้วฮะ ไม่มีนาดำ ก็เส้นทางนี้จะมุ่งตรงสู่อำเภอค้อวังเลยแหละ ที่ผ่านมาอำเภอค้อวังเนี่ยก็คือเป็นกิ่งอำเภอนะ กิ่งอำเภอค้อวัง ขึ้นตรงกับ อะไรทางอำเภอมหาชนะชัย แล้วก็ขึ้นตรงกับจังหวัดอุบลราชธานี เพราะว่า ดูในคู่มือสมัยตอนที่พ่อกับแม่ ก็ เป็นจังหวัดอุบลราชธานี พอว่าจังหวัดราชอุบลเนี่ยพื้นที่การปกครองมันใหญ่ทางหน่วยงานภาครัฐท่านก็เลย โอ้มีนก หน่วยงานภาครัฐท่านก็เลยขยับขยาย แบ่งเขตการปกครองขึ้นมาก็ จากกิ่งก็มาเป็นอำเภอค้อวัง แล้วก็มาขึ้นกับจังหวัดยโสธร ซึ่งมันก็จะติดกับ พื้นที่มันก็จะติดกับ ทางจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ พื้นที่ติดกัน คือ พื้นที่ของอำเภอค้อวังของผู้รายงานเนี่ย มันจะติดกับ จังหวัดศรีสะเกษ เพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่เขาใหญ่นะฮะ พื้นที่เขาใหญ่ เนี่ยป้ายข้างหน้าเขาบอกว่าอำเภอค้อวังตรงไปก็ยโสธรนะถูกแล้วครับเส้นทางนี้ มันก็จะผ่าน ตรงสะพานขาวพอเลี้ยวขวามาปุ๊บ นะฮะก็ทางหลวงหมายเลขพอดีอะไรที่ไหนเนี่ย2373อะไรไงนี่แหละ ก็บอกมาทางยางชุมน้อย นะครับ บ้านธาตุขาวอะไรเนี่ยฮะ ก็จะผ่านมาทางเส้นทางนี้แหละ ก็ ทั้งวันเลยครับวันนี้ขับรถผู้รายงาน ก็ใช้กล้อง Eken 9S นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ตรงหน้ารถนะฮะเดี๋ยวค่อยไปอัพขึ้น YouTube นะครับก็จะเป็นช่วงๆนะครับให้ดู แต่ว่าช่วงนี้ยังพอมีแสงของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกก็ยังพอได้แสงของพระอาทิตย์มานะ แต่ถ้าหมดแสงนี่ก็คงจะมืดนะฮะเพราะว่า ไม่มีแสง อันนี้ก็จะมาถูกละผู้รายงานก็มาถูกละ คือมาทางนี้มันจะอ้อมมานิดนึงแต่ก็ถนนดี คือถ้าไปอีกทางหนึ่งต้องไปแยกปางกู่ฮะเลี้ยวซ้ายปางกู่ เข้าตัวสุรินทร์ แล้วก็ไปออกทางสำโรงทาบเข้าสีขอ เข้าสีขอ เข้าสีขอแล้วก็ผ่านทางอุทุมพร แล้วก็ผ่าน ราศี แล้วก็มาถึงบ้านพลวัยอะไรเงี้ยฮะที่ยังไม่เข้ามาหานะฮะก็มาเลี้ยวตรงนั้นแหละ แต่พอมาทางนี้มันก็จะอ้อมนิดนึงนะครับเพราะทางหลวงใช้ทางหลวงหมายเลข24ยิงเข้าอุบลแต่ว่าผู้รายงานไม่เข้าอุบล มาตรง ขุขันนี่ฮะ ก็เข้าศรีสะเกษ มาตรงขุขันก็เข้าศรีสะเกษ ก็เข้าทางศรีสะเกษได้นะครับ ก็รถเกียร์ธรรมดาก็เวลามาเร็วแล้วก็จะแซงอะไรเงี้ยมันต้องเทรนมันก็ ทำให้รอบมันนิดหนึ่งไม่ได้เหมือนเกียร์ออโต้นะฮะพอมาชะลอแล้วก็แตะได้เลย แต่ก็ดีอย่างเสียอย่างนะเกียร์ออโต้ อย่างนี้ ครับ สภาพ ของท้องทุ่งนาทางภาคอีสาน ก็หน้านี้เป็นเมษาก็จะดูแห้งแล้งนะครับดูแห้งแล้งไม่ สดชื่นไม่ งามหูงามตาเท่าไหร่ เพราะว่า ทางอีสานก็อย่างเงี้ยก็จะเผาที่เผานาอะไรกัน ก็จะเป็นนาหวานนะ ก็เป็นนาหวาน ป้ายก็บอกว่าตรงไปอำเภอค้อวัง ตรงไปก็เข้ายโส ครับ ก็มาถึงแล้ว รายงานก็จำเส้นทางไม่ได้เพราะว่า จากบ้านไป แต่เล็กนะ จบป.6 ก็ ไปเติบโตไปหากินที่กรุงเทพเลยที่เมืองหลวงนะฮะ 4-5 ปีกลับมาทีนึงก็จำทางไม่ก็ได้ละ นี่ก็จะเข้าอำเภอค้อวังแล้วนะครับ ระบาง เขตรับผิดชอบสผอ.ค้อวังสถานีตำรวจภูธรค้อวัง ครับผม อำเภอค้อวังแล้ว รายงานว่ามันตก ก็จะกระตกนิดนึงอ่ะนะ เป็นไร เนี่ยก็เผา ฟางข้าวกันนะ เผาฟางข้าวกัน การเผาฟางข้าว เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหลวงชนบท อากาศเย็นแล้วก็เริ่มเย็น ทองคูณฟิตเนสอ๋อ ทองคูณฟิตเนส ตรงนี้น่าจะเข้าทางซอยข้างๆสผอ.ค้อวังนะฮะน่าจะเข้าตรงข้างๆ สถานีตำรวจ นะฮะตรงเนี้ย เนี่ยครับ คำขวัญ เข้าตรงข้างๆอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้สำนักงานเทศบาลอำเภอค้อวังเนี่ยสำนักงานเทศบาลอำเภอค้อวัง กบทำงานตรงนี้หรือเปล่า ก็ ขวามือนี่ก็จะเป็นสผอ.อำเภอค้อวังแล้วนะครับ ขวามือเนี่ยฮะสถานีตำรวจอำเภอค้อวังนะครับ ขวามือนี่ เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอไม่ใหญ่นะ เพราะว่า มันเป็นอำเภอที่ถนนทางหลวงอะไรเขาไม่ได้ตัดผ่านนะมันก็เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่ง